สอนออนไลน์ สอนง่าย ทำได้จริง กับ Aksorn On-Learn เพียงสมัคร Aksorn One Account โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม สแลช อักษรออนเลิร์น เมื่อเข้าไปแล้วจะพบกับข้อตกลงในการใช้งานแพลตฟอร์ม คลิกที่รับทราบ คลิกลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ เลือกสถานะของคุณ เลือกที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก จากนั้นกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียน เลือกที่ยอมรับข้อตกลง คลิกที่ปุ่มลงทะเบียน และเพื่อเป็นการยืนยันอีเมลที่ท่านได้ทำการลงทะเบียนไว้ จะต้องตรวจสอบในอีเมลของตนเองว่าได้รับอีเมลจากระบบ Aksorn One Account หรือไม่ เมื่อได้รับอีเมลจากระบบ Aksorn One Account แล้ว คลิกที่ปุ่มยืนยันอีเมล จากนั้นสามารถเข้าสู่ระบบเพื่อใช้งาน Aksorn On-Learn ได้เลยทันที ซึ่งคุณครูสามารถนำ Aksorn On-Learn ไปใช้งานได้กับทุกแพลตฟอร์ม เช่น Zoom Google Meet ไลน์ Microsoft Teams โดยในที่นี้จะขออนุญาตอธิบายการใช้งานของ Google Meet ก่อนค่ะ ใช้งานง่ายเพียงมีอีเมลของ Gmail ก็สามารถใช้งานได้เลยทันที หากคุณครูจะสอนผ่าน Google Meet ให้ทำการ Login Gmail ก่อนค่ะ จากนั้นเข้าไปที่จุด เก้า จุด เลือกที่ Meet เลือกไปที่การประชุมใหม่หรือ New Meeting หากจะสอนทันที ให้เลือกที่เริ่มการประชุมทันที กดที่เข้าร่วมเลย หรือ Join Now ทั้งนี้สามารถส่งลิงก์ให้กับนักเรียน เพื่อทำการเข้าสู่ห้องเรียนและเริ่มการสอนได้เลยทันทีโดยการเปิดคลิปวิดีโอ หรือสื่อประกอบการสอนที่ต้องการ สามารถทำได้ด้วยการเลือกที่ Present Now หรือนำเสนอทันที หากคุณครูต้องการสอนภาษาไทยป หนึ่ง สามารถเลือกและกดดูหน่วยการเรียนรู้ได้ที่ หน่วยการเรียนรู้ทางด้านซ้ายมือ จากนั้นเลือกหัวข้อที่ต้องการสอน เลือกคลิปวิดีโอ และกด Play นักเรียนก็จะเห็นคลิปที่คุณครูเปิด
แปดตัวเท่านั้นเริ่มจากตัวแรก
หรือหากต้องการเปิด อีบุ๊ก ให้คลิกที่หนังสือมุมบนด้านซ้ายมือ ซึ่งใน อีบุ๊ก จะมีปักหมุด โดยหน้าแรกจะมีคำอธิบายอยู่ด้านซ้ายมือ แสดงถึงสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น แบบฝึกหัด คำถาม ภาพประกอบ คำศัพท์ พร้อมคำอธิบาย ตัวอย่างเช่น ในหน้า สี่ จะมีแบบฝึกหัด ให้คุณครูตั้งคำถาม ให้เด็กๆช่วยกันตอบ มีคำถามเพื่อต่อยอดทักษะความคิด ภาพประกอบ คำศัพท์น่ารู้ และข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บลิงก์เพื่อหาความรู้เพิ่มเติม และคุณครูสามารถดาวน์โหลดสื่อประกอบการสอนเพิ่มเติม ได้จากหน้าเว็บไซต์ของ Aksorn เพื่อนำมาประกอบการสอนควบคู่ได้เช่นกันค่ะ โดยวิธีการดาวน์โหลดทำได้ดังนี้ค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม สแลช ดาวน์โหลด เลือกที่บัญชีอักษร เข้าสู่ระบบ จากนั้นกรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ใช้ในการสมัคร Aksorn One Account เมื่อทำการ Login เรียบร้อยแล้ว
เลือกระดับชั้นและหมวดหมู่สื่อประกอบการสอน จากนั้นเลือกประเภทสื่อประกอบการสอนจากตาราง คลิกดาวน์โหลดสื่อประกอบการสอนที่ต้องการ ในกรณีที่ต้องการดาวน์โหลดข้อสอบหรือเฉลย เมื่อคลิกดาวน์โหลด ระบบจะแจ้งให้ทำการแนบเอกสารที่แสดงสถานะการเป็นครูเพิ่มเติม เมื่อส่งเอกสารเข้ามาในระบบแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบและส่งผลอนุมัติไปยังอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ ภายในหนึ่งวันและเวลาทำการถัดไป เพียงเท่านี้คุณครูก็จะได้สื่อประกอบการสอนที่ต้องการ และสามารถนำมาใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ได้เลยค่ะ